สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปนี้เป็นคลิปที่อเด็กนะคะ จะมาในหัวข้อความรักที่ว่า คนที่เขาคิดถึงนั้นเป็นคุณหรือใครส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยนะคะ มีองค์ไพ่มาให้เลือกทั้งหมด 3 กองนะคะ กองที่ 1 นางฟ้าสีส้มโอรส กองที่ 2 นางฟ้าสีม่วง กองที่ 3 นางฟ้าสีชมพูนะคะ กดพอจุดเลือกกองไพ่นะ เรามาดูพลังงานของนางฟ้าสีส้มโอรสกันนะคะ ตัวคุณนะกลุ่มพลังงานสีฟ้าเป็นกลุ่มชาวลัคนาราศีอะไรนะคะ แอริสราศีเมษธาตุไฟ แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม อควาเรียสราศีกุมธาตุลมนะคะ แคปริคอนราศีมังกรธาตุดิน ลิบราราศีตุลธาตุลมนะคะ แล้วก็จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส ตัวเลขวันที่เกิดของคุณและเขามี 1 7 10 11 18 แล้วก็ 25 นะคะ เรามาดูเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ เป็นเรื่องราวเป็นเหตุการณ์ยังไงนะ เป็นความรู้สึกความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงนะคะ ขอใช้ไพ่ Oracle 5 ใบนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ Children มีเด็กมาเกี่ยวข้องด้วย หรือว่าความรักของคุณและเขาคือแบบรู้จักกันตั้งแต่สมัยเด็กสมัยเรียนนะคะ แล้วก็ express your love นะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าเขาและคุณเคยรู้จักแล้วนะเคยจีบกันแล้ว เคยสานสัมพันธ์กันแล้วนะคะ แล้วก็ฮันนีมูนมีโอกาสมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง Let go of control issue ปัญหาครอบครัวก็แสดงว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีครอบครัวหรือว่าเคยแต่งงานมีความสัมพันธ์แล้วก็ได้ มีแฟนแล้ว แล้วก็มีปัญหาอยู่ ก็อาจจะไปเคลียร์ความสัมพันธ์เก่า หรือว่าการที่เขากับคุณไม่สามารถที่จะรักชอบกันได้ ก็อาจจะมีคนในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะ ก็เรียกว่าไปรักคนมีเจ้าของอารมณ์นี้ Give your relationship a chance นะคะ ความรักครั้งนี้ความผูกพันครั้งนี้ลืมกันไม่ได้นะคะ ยังคิดถึงกันอยู่เนาะ เรามาดูกันว่าคนที่เขาคิดถึงนั้นเป็นคุณหรือใคร ขอดูไพ่5ใบนะคะ คนที่เขาคิดถึงนั้นเป็นคุณหรือใคร พลังงานของหญิงสาวชายหนุ่ม คนที่เขาคิดถึงนั้นเป็นคุณหรือใครนะคะ The Moon กำลังอยู่ในพลังงานของความคิดถึงนะคะ The Devil คิดถึงมากด้วยนะ คิดถึงแบบทั้งฝันถึงนะคะ ทั้งเหมือนกับจิตวิญญาณความรู้สึกผูกติดกันนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของความรักที่มันมีความโหยหาการเรียกร้องนะคะ การที่อยากจะให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทักข้อความ ส่งข้อความไปหาก่อนนะคะ คือแบบอีโก้นั่นแหละนะคะ ด้วยความที่แบบอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เหมือนกับ เลิกลาไปหรือว่าหายหน้าหายตาไปโดยที่แบบไม่ได้ล่ำลาเนาะ ก็เลยทำให้นะความสัมพันธ์ตรงนี้มันเหมือนกับว่า มันติดอยู่ที่ในใจอ่ะมันเป็นอีโก้มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่าฉันไม่สามารถที่จะ มาทักทายเธอได้นะเพราะว่าฉันเป็นคนผิดเองอารมณ์นี้นะถ้าเขา เคยคบเคยคุยเคยสานสัมพันธ์กับคุณแล้วก็อยู่ดีๆที่เขาปฏิเสธคุณไปแล้วก็เหมือนกับ ไม่สนใจใยดีคุณนะอาจจะไป เลือกความสัมพันธ์อื่นหรือว่าอาจจะติดค้างคาในความสัมพันธ์เก่าแล้วก็ปฏิเสธคุณโดยที่ไม่มีคำกล่าวคำร่ำลาใดๆอ่ะนะคะก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันค้างเติ่งอยู่ นะคะคนคนนี้ก็เลย มีความรู้สึกหรือว่ามีความคิดที่แบบว่าคืออยากจะให้เป็นคุณมากกว่านะที่ส่งข้อความไปหาเขาก่อน นะคะประมาณนี้ นะเขาคิดถึงคนที่เขาเคยหายหน้าหายตาไปนะโดยที่แบบไม่ได้ร่ำลาอะไรเลย นะอยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบอะไรเงี้ยนะคนคนนั้นแหละเป็นพลังงานของคุณหรือเปล่านะคะกองที่หนึ่ง เรามาดูกองที่สองนะคะว่าคนที่เขาคิดถึงนั้นเป็นคุณหรือใคร กองที่สองนะพลังงานของคุณและเขา ลัคนาราศี ทรัสราศีพฤษภ ธาตุดินอควาเรียส ราศีกุมธาตุลม แอริสราศีเมษธาตุไฟ ซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟวิโกราศีกันธาตุดินนะคะแล้วก็แซเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ ตัวเลขวันที่เกิดของคุณและเขามี1 2 6 11 13แล้วก็19นะคะ มาดูกัน ความรักความสัมพันธ์ความผูกพัน เป็นความรักแบบไหนเป็นความสัมพันธ์แบบไหนนะคะเป็นเหตุการณ์แบบไหน You deserve love นะคะ มันเป็นความรักที่แบบใหม่เอี่ยมเลยอะนะแบบเพิ่งรู้จักกันเลยนะคะ แล้วก็มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะ หลงไหลคลั่งไคล้ฝ่ายหนึ่งมากๆนะอาจจะด้วยรูปร่างหน้าตา นะคะหรือว่า คือมันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง รู้สึกชอบแล้วถึงขนาดที่แบบ วาดฝันในเรื่องของการแต่งงานเลยแหละนะคะแต่มันติดอยู่ที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่เปิดใจ นะคะประมาณที่แบบว่าคือยังมีเป้าหมายอื่นๆที่จะต้องทำอยู่ นะแต่รักชอบมากเลยนะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รักแล้วก็ชอบมาก แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมเปิดใจ เพราะว่าคือมีเป้าหมายอื่นนั่นเอง แต่คนคนนี้ก็เหมือนกับว่าประมาณที่ ถ้าได้รักใครได้ชอบใครแล้วก็คือแบบจริงจัง ถึงขนาดที่แบบจะต้องลงหลักปักฐานหรือว่าแต่งงานกันเลย นะคะ ความรักความสัมพันธ์คุณและเขาคือมาเจอกันเพราะว่าเพื่อนๆแนะนำให้รู้จักนะคะ สังคมเพื่อนหรือว่าการไปปาร์ตี้ไปงานสังสรรค์นะคะ แล้วก็ได้เจอกันแล้วก็ add นะคะ แอปพลิเคชันคุยกันอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คนที่เขาคิดถึงนั้นเป็นคุณหรือใคร พลังงานของผู้หญิงผู้ชายนะคะ 5 ใบ คนที่เขาคิดถึงนั้นเป็นคุณหรือใคร 9 ถ้วย คนที่เขาคิดถึงนะคะ เป็นพลังงานของผู้หญิงผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะ เรียกว่า friendly นะคะ ดูแบบ เป็นคนที่เฮฮาปาร์ตี้ ดูสนุกสนาน ดูร่าเริงนะคะ ดูเหมือนกับ มีอะไรบางอย่างนะที่ปกปิดนะคือแบบมักที่จะ ไปกินไปเที่ยวไปดื่ม เพื่อที่จะผ่อนคลายอารมณ์เนี้ย คือแบบมีเรื่องเครียด มีในเรื่องของปัญหาไม่สบายใจ แล้วก็เหมือนกับว่าต้องการที่จะหาใครสักคนหนึ่ง นะมาคุยแก้เหงาแก้เซ็งแก้เครียดอารมณ์เนี้ยนะคะ หรือว่าคุณไปเจอพลังงาน ของคนที่เหมือนกับว่าเขาหรือว่า คุณเนี่ยแหละนะคะ เจ็บปวดเสียใจมานะ แล้วก็ไปเจอกันที่งานเลี้ยง นะ ก็เลยถูกใจถูกคอกัน คุยกัน แต่ด้วยความที่ฝ่ายหนึ่งยังมีเป้าหมายในชีวิตอยู่ นะ ยังมีภาระหน้าที่ยังต้องเรียนหนังสือ หรือว่ายังต้องสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เหมือนกับว่า เหมือนอาจจะ ต้องหยุดความสัมพันธ์ก่อนนะคะ หรือว่าต้องไปเรียนหนังสือก่อน หรือว่าต้องเดินทางไปต่างประเทศ หรือว่าไปทำงาน หรือว่าไปสร้างเนื้อสร้างตัว ก็เลยทำให้เหมือนฝ่ายหนึ่งนะคะ คือมันรู้สึกดี มันรู้สึกชอบอะไรเงี้ยเนาะนะคะ คนที่เขาคิดถึงก็คือเป็นคนที่ทำให้เขา หายอกหักนะ เป็นคนที่ดามใจเขา เป็นคนที่เขาคุยแล้วมีความสุข เป็นคนที่ให้คำปรึกษาเขานะ ทำให้เขาผ่อนคลาย แล้วก็มีความสุขในคืนงานเลี้ยงนะคะ ในคืนวันที่แบบเหมือนไปเจอกันในงานเลี้ยงอะไรเงี้ยนะคะ ไปเจอพลังงานของคนที่เรียกว่าตัวคุณอาจจะ เจอเขาในช่วงเวลาที่เขาอกหัก หรือว่าคุณอกหักเสียใจ แล้วก็นะรักษาเยียวยาหัวใจกัน ดามใจกันประมาณนี้นะคะ กองที่3นะคะ พี่อเด็ก คนที่เขาคิดถึงนั้นเป็นคุณหรือใคร ตรวจสอบลัคนาราศีนะคะ ของคุณและเขา กองแรกขอโทษที <laughs> วางไพ่ไม่ตรงนะคะ เลโอราศีสิงห์ชาวธาตุไฟ Water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก พระเซตราศีมีนชาวธาตุน้ำ Mercury คนเกิดวันพุธธาตุน้ำ Libra ราศีตุลธาตุลมนะคะ แล้วก็ Saturn คนเกิดวันเสาร์ ตัวเลขวันที่เกิดของคุณและเขามี 5 7 5 7 12 15 19 แล้วก็ 24 นะคะ ทำไมหลุด มาดูนะคะว่าความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงเอ่ย เรื่องราวความรักความสัมพันธ์คุณและเขา Engagement บั้นปลายชีวิตเลยนะคะ Chemistry มีหลายสิ่งหลายอย่างที่มัน ถูกคอถูกใจกันนะ อารมณ์ที่แบบเหมือนกับว่า อารมณ์ฟีโรโมนนะ อารมณ์พลุ่งพล่านของความต้องการนะคะ ความที่แบบเหมือน ไม่เคยได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาเติมเต็มในชีวิตนะ ก็เลยทำให้ มันมีความรู้สึกดีในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ แต่ด้วยความที่ตัวเขาอาจจะติดพันธะเก่า ความสัมพันธ์เก่า ครอบครัวเก่า นะคะ พ่อม่ายแม่ม่ายอารมณ์เนี้ย แต่อาจจะเหมือนกับว่าไม่ได้เคลียร์ความสัมพันธ์เก่า ก็เลยทำให้ความรักของคุณและเขามันเหมือนกับจะต้อง รอให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะไปเคลียร์ตัวเอง เพื่อที่จะมารักกัน มาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันในบั้นปลายชีวิตนะคะ เรามาดูกันว่า คนที่เขาคิดถึงนั้นเป็นคุณหรือใครกองที่3คนที่เขาคิดถึงนั้นเป็นคุณหรือใครนะคะ มาดูซิพลังงานของผู้หญิงผู้ชาย 5 ใบนะคะ คนที่เขาคิดถึงนั้นเป็นคุณหรือใคร 3 เหรียญ คนที่เขาเคย ร่วมงาน นะคะ เคยใช้ชีวิตด้วย เคยใช้ชีวิตคู่ด้วยก็ได้ หรือว่าเคยลงทุน เคยทำธุรกิจการงานร่วมกันก็ได้นะคะ แล้วก็มันเหมือนกับ เป็นคนเก่าอะนะคะ เคยใช้ชีวิตคู่ก็ได้เช่นกัน เคยแต่งงานหรือว่าเคยใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน แล้วก็นะคะ มีเหตุปัจจัยที่ทำให้คุณกับเขาแยกทางกัน เพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ อาจจะมีไปมีความสัมพันธ์อื่น นะ ไปมีบ้านเล็กบ้านน้อย หรือว่าไปเลือกคนอื่นก็ได้ นะ ไปมีรักซ้อนอ่ะ ก็เลยทำให้คุณและเขาแยกจากกัน แต่เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ นะคะ เขาก็ยังคิดว่าคุณอ่ะ เป็นภรรยาเป็นสามี คนเดิมของเขาอยู่นะ เป็นหนึ่งเดียวในใจเขาอยู่ นะคะ คนคนนี้เนาะเป็นพลังงานของสามีเก่าแฟนเก่านะคะ ที่เขาคิดถึงคนคนหนึ่งที่เคยใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน หรือว่าเคยลงทุนเคยทำธุรกิจการงานร่วมกัน เคยให้คำปรึกษา หรือว่าเคยใช้ชีวิตนะครอบครัวที่มีความสุขร่วมกันนั่นเอง ถ้าคุณเป็นแฟนเก่าเป็นภรรยาเก่านะคุณก็เป็นคนนั้นที่เขากำลังคิดถึงคุณแล้วก็อยากจะกลับมาสานสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ไม่รู้ว่าถ้าแบบเขายังมีพันธะอื่นๆนะความสัมพันธ์อื่น ความสัมพันธ์ใหม่ที่เขาเลือกเนี่ย เขาก็คงจะต้องเคลียร์ตัวเขาเองนะแต่ถ้าหากเขาเคลียร์ไม่ได้ นะเขาก็ได้แต่คิดถึงคุณนั่นเองกองที่3นะคะก็ฟังเพื่อเป็นการแนวทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ